ในคลิปนี้จะสอนวิธีการลบภาพที่เป็นเส้นผมที่มันฟุ้งกระจายเหมือนลักษณะตัวอย่างของภาพนี้นะครับ เราจะมีวิธีการลบอย่างไร ลำดับแรกนะครับให้คลิกลงไปที่เครื่องมือ Paint นะครับ คลิกลงไปเลยนะครับ แล้วมาเลือกในส่วนของภาพ คลิก คลิก คลิกไปเรื่อยๆนะครับ ตามส่วนของภาพ ในส่วนของผมที่ฟุ้งฟูออกไปเนี่ยนะครับ อาจจะเลือกไม่หมด ก็เลือกไปในส่วนที่รอบๆของความเป็นเส้นผมก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็กลับไปยังจุดเริ่มต้นนะครับ คลิก หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาครับ คลิกขวา เลือกคำสั่ง make selection กดโอเค ต่อไปให้เลือกคำสั่ง select ครับ เลือกคำสั่ง select and mask ครับ เลือกรูปแบบการวิวเป็น overlay นะครับ จากนั้นให้เลือกเครื่องมือที่สองครับ Refine Edge นะครับ ปรับขนาดของหัว Refine Edge ที่เป็นเครื่องหมายบวกให้ใหญ่พอเหมาะนะครับ อาจจะปรับเล็กใหญ่อะไรตามความต้องการเราเลยครับ จากนั้นให้ชี้มาที่ขอบของภาพที่เราต้องการลบเก็บรายละเอียดนะครับ กดเมาส์ค้างให้อยู่ระหว่างขอบภาพกับตัวในภาพนะครับ กดเมาส์ค้างแล้วลาก เอาละครับ สังเกตภาพที่ได้จะอยู่ในลักษณะขอบสีแดงนะครับ ที่กินเข้ามาในเนื้อของภาพ หลังจากนั้นเราสามารถในขณะที่เราลบนะครับ สามารถปรับคำสั่งเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ปรับความ smooth ได้ ปรับความฟุ้งได้นะครับ ตรงคำสั่งที่อยู่ด้านข้าง หลังจากนั้นให้กด Output ครับ เลือก Output to ตรงนี้เลือกคำว่าเป็น New Layer with Layer Mask ครับ จากนั้นกดโอเค จะตัดภาพออกมาให้อยู่ในพื้นหลังแบบโปร่งใสครับ ไปดูตรงตำแหน่ง Layer ครับ คลิกเลือก Layer เดี๋ยวเราลองมาใส่พื้นหลัง คลิกตรงรูปกลมๆตรงนี้นะครับ เลือกหัวข้อแรกครับ Soil Color ครับ เลือกสีครับ เห็นไหมครับ รูปที่ได้ก็จะมีความฟุ้งกระจายของเส้นผมอยู่ ลองทำดูนะครับ